นะคะทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube มณี channel แอดมินนะคะก็รีบลงมาเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่าพอดีเจอคุณยายของน้องแอนฟิลนะคะ ขึ้นไปจากสวนนี่แหละค่ะพอดีไปเจอกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ยายแอนฟิลนะคะบอกแอดมินนะคะว่า แอนฟิลเขียนเลขให้แล้วว่าอย่างนั้นแอดมินก็รีบมาเลยนะคะเย็นแล้วนะคะที่กระท่อม นะคะแต่ว่าแอนฟิลไม่อยู่นะคะแอนฟิลก็ขึ้นไปแล้วด้วยนะคะแต่ยายบอกว่าแอนฟิลเขียนให้แล้วนะคะให้มาถามคุณตาว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเนี่ยแอดมินมาถึงแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวไปพูดคุย กับคุณตาน้องแอนฟิลด้วยกันเลยนะคะ ที่สวนที่กระท่อมเลยนะคะมาวันนี้ก็มืดมืดแล้วนะคะ มืดเหมือนเดิมเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
จ้า อาลุงนั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ยลุงนั่งนี่ นั่งบนซาเล้งเลยเนาะ อ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะแจ้งหน่อย ไปอย่างงี้บ่อ๋อหันไปอย่างงี้บ่
อืม
อ่ะ พอดียายเขาบอกว่าแอนฟิลเขียนเลขให้แล้วเขียนให้หรือยังเนาะค่ะ
ครับเขียนให้แล้วเขียนวันนี้แหละประมาณตอนเลิกเรียน
อ๋อตอนเลิกเรียน
ลุงยายบอกให้เอ่อตาไปรับที่โรงเรียน
บอก
ครับ
อ๋ออ๋อตาเป็นคนไปรับที่โรงเรียนเองบอกวันนี้
ครับครับวันนี้
โอ้โห
ตาเป็นคนไปรับแล้วยายก็บอกไม่มี ยายทวดก็ไม่ได้อยู่นะก็ไม่มีใคร
อ๋อยายทวดไม่อยู่อ๋อไม่มีใครรับก็เลยให้ตาไปรับ
ไม่มีใคร ครับ
ไปรับแล้วก็พามาที่สวนเลยบ่
ครับ
โอ้
เพราะว่าไม่มีไม่มีใครอยู่บ้าน
อืม อ่ะเขาเขียนให้ยังไงบ้างเนาะงวดนี้เนาะลุงเนาะแนวทางของน้องแอนฟิล
ตารับ ลุงรับมาปุ๊บ แกก็ขึ้นไปจับแมวแมวมันมีตัวเลขตัวตาแกพูด
อ๋อเขาพูดอย่างงี้นะอ๋อเขาพูดตามเรื่องตามราวเขาเนาะ
ใช่ใช่ ตัวเลขมันมีตัวเลขตา มันไปออก เก้าเนี่ยข้างบนนางนางแก กระทินน่ะ
ปฏิทิน
แกชี้ไปน่ะมันออก้
โอ
มันออกตามเลขเก้า เดี๋ยวหนูจะเขียน
เหรอ
เออก็พูดอย่างนี้แหละ
โอ้โอ้
ตามาถึงปุ๊บตาหิวข้าวกินเลยแกก็จับเฮ้ย แฮะ
อาช่างมัน
แกแกจับแมวตามีเลขอยู่เลยถูกเลขตาเนี่ยมันออกตามเลขเก้าปฏิทินแกรู้
เขา เขาชี้ไปที่ปฏิทิน
กระชีเออในปฏิทินมันก็มีอยู่
เก้านี่คืออะไรลุง
นี่
เก้านี่คืออะไร
ก็ไม่รู้ พูดหลักหลักหลักในตามลงสังเกตดูเอ๊ะมันมันออกตามเลขเก้ารอยรอยตามเลขเก้าเขาบอกว่ามันออกตามเลขเก้า
เลขเก้าก็คือ
หลักหลักข้าราชการที่เก้านั่นแหละ
เนาะแต่เขาพูดไม่เป็นอย่างงี้บ่
ครับ พูดไม่เป็นเขาก็ไม่รู้จักกษัตริย์ด้วยเนาะ
อ๋อ
ก็รัชกาลที่เก้ามันออกตามเลขเก้าตาเขาชี้ขึ้นบนนะ
โอ้
แล้วก็
ไหนปฏิทินอยู่ไหมลุง
อยู่แต่แอนฟิวก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะลงไปเขียนในดิน
โอ้บ่ อ๋อเขาพูดอย่างงี้
ครับ
อ๋อพอเขาพูดเสร็จใช่ไหม
ครับ เขาชี้กับแมวมันจะออกตามตามเลขเก้าเขาว่า
ปฏิทิน
ปฏิทินเขาว่า
แล้วหนูจะ
แล้วก็
แล้วหนู
แล้ว แล้วแล้วเขาก็ลงมาเขียนเดี๋ยวหนูจะลงไปเขียนให้ตา
อ๋อยังมีไหมลุงนี่
นี่ตาถ่ายโทรศัพท์ไว้เรียบร้อยนี่
บ่
ครับ
แล้วไอ้ที่เขาเขียนลงดินนี่ยังอยู่ไหมนี่ ยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่นี่
หมาก็เยอะเนาะ
นี่นี่นี่
หมาก็เยอะนะคะไม่ใช่จะลบออกหมดเลยบ่นี่
นี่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 
ไหน
นี่
โอ้โหเดี๋ยวดูส่องดูที่ดินก่อนเนาะ
ครับนี่ไอ้ไอ้ตัวตัวนี้มันยาวเก้าเขามันเอามาโค้งมาแบบนี้นี่นี่ นี่นี่หกแปดหกแปดเก้าสี่
อ๋อ หกแปดเก้าสี่บ่
เลขสี่ตัวเหมือนเหมือนชุดก่อนอะเนาะ
หกแปดเก้าสี่บ่ลุง
ครับ เลขสวยมากอ่ะหกแปดเก้าสี่
อืมหกแปดเก้าสี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง
ลงในดิน
อันนี้หก
ชัดไหม
อันนี้แปดเอาหมามันมันหมามันเหยียบเลยนี่
หมามันเหยียบฆ่าหมา
จ้าหมามันเหยียบหกแปดเก้าสี่
เขาเขียนชัดอยู่แล้วนี่
เออเนาะ
เอาไม้ไม้ไม้ ยาวๆอย่างนี้เออไม้อย่างนี้เนี่ยเขียนนี่ก็หัก
อ๋อเขาเอาไม้เขียน โอ้โห
เขาลงมาจากนู่นเนี่ยมาเขียน
จ้ะ อันนี้
ตาก็หยิบโทรศัพท์
หกแปดเก้าสี่เนาะ
ครับ
ยาตาตา เอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ด้วยไหม
ครับถ่ายไปด้วยเดี๋ยวจะให้ถ่ายต่อ
อ๋ออ่ะเอามาดูที่ตาถ่ายไว้ให้เนาะ
เดี๋ยวเขาจะก้มเลยแม่
อ๋อบ่โอ้ยอย่างงี้เลยบ่
<laughs> เก่งมากอ่ะ
ไหนดูไหนดูก่อนลุง
นี่นี่นี่
อ่ะลุงอยู่นิ่งๆเด้อ โอ้โห
แต่เขาเขียนมันมีหลักศูนย์เพราะว่าเขาว่าเลขมันยาวตามันทุกยาวเขาเขาพูดอย่างงี้เด็กเนาะ
เขาบอกว่ามันถูกยาว
ทุกยาว
โอ้โห โอ้เขาใส่เสื้อสีส้มๆอ๋อบ่
ครับเสื้อนักเรียนอ่ะ ยังไม่ได้ถอด
เขายังไม่ได้ถอด
ดูว่าก้มเขียน
อ๋อแต่มองไม่เห็นหรอกเนาะตัวเลขนี่
ครับ มองไม่เห็นมันมืดแล้ว
มืดแล้วนี่
ครับ
แต่ลุงเขียนไว้สมุดหรือยังเดี๋ยวให้ลุงเขียนไว้แต่ลุงถ่ายไว้อยู่เนาะ
ยัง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 ไม่ได้เขียน ครับถ่ายไปในนี่เลย
โอ้โห โอ้เขาก้มเขียน
สวยมากเอ็นฟิว คมเขียนดู
อือหือ
เขียนสลับไปสลับมาอยู่นี่แหละ
เขาพูดด้วยไหม
พูด
เขาท่อง
ท่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูการเขาท่องแต่ลงจำไม่ค่อยได้จำได้ประมาณแปดหกแปดเก้า
อ่าเขาท่องว่ายังไง
เก้าเก้าสี่
เขาพูดว่ายังไงบ้างลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดไว้แล้ว
ว่าอัดวิดีโอไว้ด้วย
เกือบไม่ทันครับเกือบไม่ทัน
โอ้โหเกือบไม่ทัน
นี่คอยดูเด้อฟังเสียงดู นี่มาดูมามาชี้ดิชี้ถูกไหมนี่ อืมอืม
ถึงนู่น
ถูกถึงนู่นถึงนู่นนะเลขกี่ตัวเนี่ยเขียนเนี่ย มานับดูดิ นี่เลขเอ็มพิวเอ็มพิวเขียนนี่
ไหนไม่พูดหรอบ่
เดี๋ยวพูดอ่ะ ขึ้นไป นี่นะเลขนี่นะถูกไหม นี่มาดูก่อนมาชี้ตัวไหนถูกเลย ไอ้ที่เขียนให้ตาเร็วนะนี่นี่ที่เขียนให้ตานะไหนมันเลขมันถูกนี่
นั่นเลย กลมๆหมาแล้วก็เก้าหกแล้วก็เก้าแปดแล้วก็เก้าห้าแล้วก็เก้าสี่แล้วก็เก้าหก
เก้าสี่เก้า
เลขเยอะแท้กลมๆเก้าสี่เก้าหกตางงเว้ย
<laughs>
ก็ท่อง
อ๋อเขาท่องด้วยเนาะ
เออเซรีเออก็ท่องด้วยแล้วก็น่าน่าดูน่ะ
อืม จ้ะเขาท่องด้วยว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกเมื่อกี้เนาะ
อืม อืม
เอามันหายไปแล้วลุง
ก็ประมาณนี้ได้เท่านี้แหละ
ตอนนี้หลักๆมันน่าจะหกเก้าสี่
ครับก็หกแปดเก้าสี่
อืม หกแปดเก้าสี่
เห็นไหมลงท้ายเก้าสี่อ่ะ
อืม
แปดเก้าสี่ ลุงมันมันเขาเขาก็ท่องสองสามครั้งแต่ลุงมันหาวิดีโอว่าจะได้อ่ะ
โอ้หาวิดีโอกว่าจะได้อัด
เออว่าจะได้อัด
เออลุงก็ไม่ค่อยถนัดด้วยเนาะ
ไม่ให้ถนัดไม่ค่อยเล่นนะ
อืม ก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะ
แต่ ครับดีเลยเขายังอันนี้ได้เนาะ
ยังยังทันอยู่นิดนึง
ครับ
นะคะ
แต่เลขมันเยอะเนาะเขาที่เขาเขาท่องอ่ะเนาะ
จ้า
มาดูมาชี้ดิชี้ถูกไหมเนี่ย อืมถูก
ถึงโน่น
ถูกถึงนู่น ถึงนู่นนะเลขกี่ตัวเนี่ยเขียนเนี่ย
ถูกถึงนู่นอ่ะ
มานับดูดิ
ฮะ
นี่เลขเอ็มพิวเอ็มพิวเขียนเนี่ย แค่ตัว นี่นะเลขนี่นะถูกไหม นี่มาดูก่อนมาชี้ตัวไหนถูกเลย
ไปอัดของ ถ่ายวิดีโอบ้าง
ไอพิวเขียนให้ตาเร็วนะนี่นี่ที่เขียนให้ตานะไหนมันเลขมันถูกเนี่ย
ถูกตัวนี้ห้าเลยแล้วก็กลมๆหมานี่ก็เก้าหกแล้วก็เก้าแปดแล้วก็เก้าห้าแล้วก็เก้าสี่แล้วก็เก้าหก
เก้าสี่
เก้าแปดเก้าห้า
เก้าสี่เก้าหกเก้าแปดเก้าสี่เก้า เก้าหกตางงเลย
<laughs> ไม่รู้ตัวกันไว้ ให้ลุงเขียนใส่สมุดอีกที่หนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
กลมกลม ครับ
ให้ลุงเขียนใส่สมุดอีกที่หนึ่งนะคะ
หานี่ก็จะได้ก็เขา ท่องตั้งนาน
ท่องตั้งนานแต่เรา
เลขอะไร
หาวิดีโอกว่าจะเจอ
โอ้
ใครจะไปรู้ว่าเขาจะเขียนให้ตอนไหนเมื่อไหร่
เอาเลขสี่ตัวนึงเนาะ
จ้ะ เอาตัวนั้นแหละเอาที่ลุงเห็นนี่แหละ ลุงเห็นตัวไหนบ้างก็ตัวนั้นแหละลุงเนาะ
ถ้า
อันนี้ลุงเขียนไปแล้วเนาะ
ครับ
หก
เขาเขียนว่ามันกลมๆศูนย์หกตามที่เขาพูดไปมันยาวนะเลขมันเยอะก็เลย
อืม
พอเขามาเขียนจริงๆลุงก็จับได้ตัวกลมๆก็ศูนย์หกเขาก็ว่าศูนย์หก
อืม
แล้วก็หกแปดเก้าสี่
เนาะ
เลขสวยมากนี่
จ้ะที่เขาเขียนให้เนาะ
ครับ
หกแปดเก้าสี่กับศูนย์หก
ครับ
ข้างล่างเนาะ
ครับประมาณนี้แหละ
จับคู่เอาด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขน้องแอนฟิลมีแต่ให้จับคู่เอานะคะ
จับคู่ ก็มันก็ไม่เยอะนะนี่สี่ตัวถ้าเราเล่นเล่นเล่นสองตัวมันก็มีตัวเดียวประตูเดียวเอง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
จับคู่เอาเลยล่ะค่ะเพราะว่าน้องให้เป็นแบบนี้เนาะ
อืม ครับ ครับ
นานๆเขาจะให้สามตัวทีเนาะ
อันนี้เขามาชี้บอกเลยว่ามันในแมวมันมีตัวเลขตัวตาเขาก็ชี้ขึ้นปฏิทินอ่ะมันมันออกมันออกตามเลขเก้าตา
อืมเขาพูดอย่างนี้เลย
เขาพูดอย่างนี้แล้วก็ลงมาเขียนเลย
โอ้โห
ลุงกำลังกินข้าวกินข้าวนึกว่าเขาพูดเล่นพูดนี่ก็นั่งจ้องห้องเขียนแล้วลุกไปหยิบโทรศัพท์มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินข้าวยังไม่หมดอ่ะยังยังไม่อิ่มอ่ะ
อืม อันนี้ก็ที่ที่น้องพูดเนาะ
ครับพูด
ให้ท่านผู้ชมจับใจความเอานะคะ
ครับ
นี่แหละที่น้องเขียนลงดินเนาะ
ที่เขาเขียนลงดินมันเป็นตัวนี้
หกแปดสี่เก้า
กับตัวนี้ ครับ
กับศูนย์หก
ครับ
ศูนย์หกนี้ลุงลุงฟังจากเขาพูดเนาะ
เขาพูดด้วย
เขาพูดว่ามีมีกลมๆอืมเลขกลมๆก็คือ
กลมๆเลขกลมๆศูนย์หก เขาก็ไม่พูดศูนย์เขาพูดกลมๆ
อ๋อเขาพูดกลมๆเนาะ
<laughs> กลมๆหกก็
กลมๆหก
แล้วก็หกแปดเก้าสี่
อืม
ตัวนี้เลขสวยมากนะตัวนี้
ค่ะ
เลขกษัตริย์ของกษัตริย์ด้วย
แปดกับเก้ามาอีกแล้ว
นั่นแหละ
นะคะ แปดกับเก้ามาอีกแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเราจับเราก็ถ้าแปดตัดแปดทิ้งเราก็เอาหกเก้าสี่ก็ได้
จ้ะ
สี่เก้าหก
จับคู่เอาเลยเนาะ
อ่าสี่เก้าหกก็ได้
ให้ท่านผู้ชมจับคู่เอานี่แหละนะคะเพราะว่าเลขน้อง
ครับ
น้องจะไม่ให้ตรงนะคะน้องจะให้ประมาณนี้จะให้หลายตัวแล้วก็จับคู่เอา
อย่างนี้แหละประมาณนี้ ครับ
ถ้าใครจับได้ก็จะถูก
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เคยดูน้องเนาะ
ครับ
ติดตามน้องประจำก็จะรู้นะคะ เลขน้องให้จับเอา
เขาก็พูดบอกว่าถูกถูกยาวนะ
นะคะ ถูกยาว
ถูกนู่นถึงนู่นเขาว่า <laughs> ถูกถึงนู่น
ใช่ถูกยาวเขาบอกว่าถูกยาว เขาบอกว่าถูกยาวเนาะ
<laughs> ครับ
<laughs> ตามภาษาเด็กนี่แหละท่านผู้ชม
เราก็หาแนวทางเอา
<laughs> จับเอาเด้อนะคะน้องให้แบบนี้ก็ต้องเอาตามเขาแบบนี้แหละเนาะ
ครับ
ลุงอ่ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆมันมืดค่ำแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ